โอ้ยมันอยู่ในรอบติดมันแล้วเหรอ
วางโทรศัพท์ให้กูหน่อย โทรศัพท์อ่ะยังไม่วางเลย โทรหามึงอ่ะ งูอะไรวะ นี่งูอะไรยศ ยศ
ฮะ
วางโทรศัพท์ก่อน
เอามา
เครื่องมึงอ่ะมึงยังไม่วางเลย
กูก็เหมือนกัน
วางได้ไหม
ได้ละได้ละ ทำไมหน้าจอกดเปิดไม่ได้เลยเหรอเหมือนกัน ไอ้บอย มานี่ มี เปิดลูกไหนลูกนี้ลูกนู้น
หัวมาตรงนี้แล้ว
เฮ้ยไม่ปิ้งพี่
อะไรอ่ะ
ปิ้งปิ้ง
อ๋อปิงใช่ไหม
แล้วพี่ร้อยเลย
กลางคืนเดินเดินเสร็จ หมอ นี่มากับหมอ คืนเดินเดินเสร็จแล้วมาใครไม่รู้วิ่งหนีวิ่งหนีงู
วันนั้นจะเรียกตัว ตายไปตัวนึง
โอ้ยรัด
หามีกระสอบไหม
ดึงออกไปดิ
หาบอกหน่อยพี่
หากระสอบเขาหน่อยเร็ว ตัวจริง
เดี๋ยว
แรงมันเยอะเลยนะ เอาของมึงเลย
อ๋อไม่ต้องดึงแล้วไม่ต้องดึงเยอะ หาถุงกระสอบให้หน่อยได้ไหม
ไม่ได้นะ
มันเอาคนได้
ก็เลยเหรอ
แล้วหัวกับกู
เดี๋ยวเอาหางลงก่อนเลย
หางมันลงแล้วปากมันจะมาอยู่ตรงไหนล่ะ
ไม่
ไม่เป็นวิ่งหนี
หมดนั้นนะผมวิ่งหนีจะตาย
เหินมาโน่นมาสู้วิ่งมานี่
เนี่ยเชือกสีขาวไง
ปลาหายหมดเลย นี่ตัวอะไรอะพี่ ไอ้ยศ นี่งูอะไรวะเนี่ย
เอาจับไว้ก่อนเดี๋ยวเอาไต่ตัวหนึ่ง จับไว้ก่อน
งูอะไรยศ
งูกินปลาดิ
ยศเดี๋ยวถือก่อน หมางูแกรู้ว่ามันตัวอะไร ตัวจิ้งจก
กลัวอะไร ฮะ
แหมไม่น่าพูดเลย
จิ้งจกอะ
เรียกงูตัวอย่างควายไม่กลัวกลัวจิ้งจก
นี่ไม่กลัวหรอกจิ้งจกจับแม่งเลย
เอ้ยดู จิ้งจกก็ไม่ได้กลัวหรอกมันก็อยากกระแยงไง
ผมนี่จับประจำ
เดี๋ยวเอาผูกให้มันแกะได้ด้วยนะ
แกะได้เลยเหรอ
เออเพราะเดี๋ยวต้องปล่อยไง
อ๋อตายแล้วชีวิต
เดี๋ยวมันจะแกะลำบากแบบผูกไอ้ผูกแล้วก็ตกไอ้มันออกได้อ่ะ เนี่ยเออโอเคเนี่ยผูกเลย
อันนี้เอาเบาๆพอใช่ไหม
โอเค โอเคเดี๋ยว เราจะเอางูปล่อยเข้าสู่ธรรมชาติ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ตัดตะไคร้ให้ พวกผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย